แม้เจนนี่ยังช็อกทั้งอึ้งและตาแตกเลยทีเดียวค่ะ เมื่อเห็นของรับขวัญน้องยูจิน อลังการทั้งนั้นทำไมโชคดีขนาดนี้ล่ะลูก เจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นหรือรัชนกสุวรรณเกตโพสต์ภาพความอลังการพี่ป้านาอามารับขวัญน้องยูจิน ลูกสาวสุดน่ารักพร้อมด้วยของขวัญแบบจัดหนักจัดเต็มทั้งนั้น โดยก่อนหน้านี้น้องยูจินได้ให้โชคพ่อกับแม่ไปเมื่อวันที่หนึ่งมิถุนายนที่ผ่านมา แม่เจนนี่ได้โพสต์ข้อความว่ายูจินเดี๋ยวแม่ซื้อทองให้นะลูกรัก เวลาเกิดน้องยูจิน หกจุดหนึ่งเก้า นาที แม่มือสั่นหมดแล้วบอกเลยเต็มๆ ต่อมานะคะเมื่อหวยออกแล้วก็ได้โพสต์ภาพน้องยูจินกับเงินสดและสร้อยทองกำไลทองและอีกมากมาย พร้อมด้วยข้อความว่าขอบคุณนะคะลูกที่หนูให้โชคแม่เจนกับป๊าป๊านี่เป็นของขวัญที่แม่กับป๊าป๊ามอบให้หนูตามที่พูดไว้นะคะยูจินน้อยได้หมดถ้าสดชื่น ต่อมาค่ะเมื่อล่าสุดนะคะเมื่อวันนี้วันที่เจ็ดมิถุนายนที่ผ่านมาได้รับของรับขวัญน้องยูจิน โดยเฉพาะของรับขวัญชิ้นใหญ่อย่างรถเก๋ง นอกจากคุณแม่ป้ายแดง เจนนี่ได้โพสต์ภาพเป็นรถเก๋งคันงาม ข้อความข้างรถรับขวัญน้องยูจิน และป้ายข้อความรับขวัญน้องยูจินจากป้ายา พร้อมแคปชั่นว่า โอ๊ย ยูจินเอ๋ยทำไมหนูโชคดีขนาดนี้ลูก ขอบคุณพี่ยามากๆค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เอ็นดูน้องยูจินนะคะ ต่อมาแม่เจนได้โพสต์คลิปตกใจหนักเห็นของรับขวัญลูกสาว ที่มีการขนมารับขวัญชิ้นใหญ่อย่างรถเก๋ง บอกเลยว่ารับขวัญยูจินยิ่งใหญ่อีแม่ตกใจมาก และยังมีของรับขวัญแบบจัดหนักๆ เป็นทองเส้นใหญ่ นอกจากนั้นยังมีเสื้อผ้าน่ารักน่ารักอีกด้วย โดยคุณพ่อยูฉัตรมงคลก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ด้วยว่า ขอบคุณแทนน้องยูจินครับ เช่นเดียวกับคุณยายน้องยูจิน ก็เข้ามาคอมเมนต์ด้วยว่า ขอบคุณมากๆค่ะด้านแฟนคลับก็เข้ามาคอมเมนต์กันรัวๆ บอกน้องยูจินน่ารักมากๆ โชคดีมากับบุญแท้ๆเป็นต้น ยังไงทางมาดามเม้าท์นะคะ ก็ขอแสดงความยินดีกับน้องยูจินด้วยนะคะ หนูมากับบุญจริงๆ ทำให้การมาของน้องยูจินครั้งนี้ทำให้คุณพ่อคุณแม่ได้โชคได้ลาภไปด้วยเลยทีเดียวค่ะ ยังไงทางมาดามเม้าท์นะคะ ก็จะติดตามข่าวสารมาให้คุณผู้ชมได้รับชมกันอย่างแน่นอนค่ะ